สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากหายไปวันคริสต์มาสวันที่25 1วันนะครับนะวันนี้วันที่26 เดือน 12นะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับบอลก็เปิดออกมาเยอะเลยครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์บอลคู่อาร์เซนอลนะครับพบกับเชลซีเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับนะคู่นี้นะครับก็โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก่อนนะครับก่อนจะไปรับชมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับนะ มาดูฝั่งของอาร์เซนอลเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะ ก็ทำได้1 2 3 4 5 6 7ทำได้7ประตูนะครับ ส่วนฝั่งของเชลซีนะครับทำได้3 4 5 6 7 8ทำได้8ประตูนะครับใน5นัดหลังสุด โอเคครับต่อไปเป็นอันดับกับคะแนนนะครับ อันดับ5นะครับเชลซีนะครับคะแนน25นะครับ อันดับ5นะครับ คะแนน25ส่วนอาร์เซนอลนะครับอันดับ15คะแนน14นะครับ อันดับ15คะแนน14อาร์เซนอลนี้อันดับเยอะมากเลยนะครับนะ ต่อไปราคานะครับราคาเชลซีนะครับผมเชลซีก็เปิดมาต่อที่ 0.5 นะครับแล้วก็ สูงต่ำ 2.5 นะครับ ทีมเจ้าบ้านนะครับทีมรองแล้วก็ต่อรอง 0.5 สูงต่ำ 2.5 นะครับโอเคเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันเลยครับ สูตรก็คำนวณออกมาให้เราแล้วนะครับสำหรับคู่อาร์เซนอลพบกับเชลซีนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 66% นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับส่วนโอกาสที่จะชนะจะเป็นทางของทีมเยือนนะครับเชลซีมีอยู่ 42% นะครับส่วนเจ้าบ้านอาร์เซนอลมีอยู่ 38% นะครับก็ค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันนะครับสถิติที่เคยพบกันนะครับอาร์เซนอลในบ้านนะครับก็ชนะเชลซีไปได้นะครับ แต่ภาพรวมแล้วนะครับเชลซีชนะอาร์เซนอลได้มากกว่านะครับก็ชนะประมาณ1ลูกนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับนะแล้วก็ออกสูง3ลูกด้วยนะครับนะส่วนมากนะครับ โอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับ สำหรับคู่นี้แล้วนะครับผมให้เล่นไปที่สูงดีกว่านะครับเล่นไปที่สูงเต็มสูงแรกนะครับสูงแรกสูงเต็มนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็เล่นเชียร์ไปทางของทีมเยือนเชลซีมีโอกาสมากกว่านะครับนะเล่นตามสูตรเลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็เล่นไปที่เชลซีแล้วก็สูงแรกสูงเต็มนะครับสำหรับวันนี้โอเคครับสำหรับใครที่อยากได้ครับก็เหมือนเดิมครับทักเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับนะมีกลุ่มมีสูตรให้ฟรีนะครับผมมีทุนเล่นของคุณก็เพียงพอแล้วนะครับนะโอเคก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ